ลุ้นโชคกับ AIS Point จัดใหญ่แจกจริงตลอดทั้งปี จับแจกรางวัลกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรถยนต์ The New Electric Mini Cooper SE มูลค่ากว่า 1,700,000 บาท วันนี้ถึงเวลาที่จะส่งมอบรางวัลให้กับผู้โชคดี
ดีใจมากค่ะที่เป็นผู้โชคดีคนแรกในปีนี้ เป็นลูกค้า AIS มา 12 ปีแล้วค่ะ ไม่คิดเลยว่าจะได้รางวัลใหญ่จาก AIS Point ขอบคุณ AIS มาก ๆ เลยนะคะ กดแลกกันเยอะๆนะคะ เพราะ AIS Point เขาจัดใหญ่แจกจริง ผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ
จบไปแล้วนะคะ ลุ้นโชคกับ AIS Point รอบนี้ รถใหญ่แจกจริง The New Electric Mini Cooper SE มูลค่ากว่า 1,700,000 บาท ติดตามข่าวสารของ AIS Point ได้ทุกช่องทาง ผ่านโซเชียลมีเดียของ AIS หรือบน My AIS Application นะคะ
ขอแสดงความยินดีกับลูกค้า AIS ของเราอีกครั้ง พบกับการแจกรางวัลได้ใหม่ในครั้งต่อไป กดแลก point กันไว้ เพราะผู้โชคดีคนถัดไปอาจเป็นคุณ